ตอนนี้นะครับกระแสเรื่องของการเตรียมที่จะเลือกตั้งนะครับเข้าสู่การเลือกตั้งก็จะมาถึงแล้วนะครับแน่นอนครับว่าเมื่อกระแสการเลือกตั้งเข้ามาเนี่ยก็ต้องมีซุปเปอร์โพลโพลต่างๆเนี่ยก็ออกมาทำโพลต่างๆนะครับเพื่อว่าเอ้ยแนวทางพรรคนั้นแนวทางพรรคนี้แนวทางตรงนั้นตรงนี้วันนี้นะครับผมเองก็มีโพลโพลหนึ่งเอามาเอามาให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับเอาแล้วนะครับซุปเปอร์โพลชี้เพื่อไทยแนวโน้มแลนด์สไลด์สูงนะครับฝ่าปาร์ตี้ลิสต์สามสิบที่นั่งนะครับก็เอาแล้วนะครับซุปเปอร์โพลชี้นะครับเพื่อไทยมีโอกาสแลนด์สไลด์สูงนะครับฝ่าสสปาร์ตี้ลิสต์เอื้อนะครับภูมิใจไทยรองลงมาก็คือตามด้วยพลังประชารัฐแล้วก็ประชาธิปัตย์ก้าวไกลก็สูสีนะครับในเมื่อวันที่หกนะครับพฤศจิกายนสองห้าหกห้านายนพดลกันนิกาผู้อำนวยการสำนักวิจัยนะครับซุปเปอร์โพลนะครับสำนักวิจัยซุปเปอร์โพลเนี่ยก็เป็นสำนักที่เรารู้จักคุ้นเคยอยู่แล้วเสนอผลสำรวจเรื่องเพื่อไทยแลนด์สไลด์นะครับกรณีศึกษาประชาชนทุกสาขาอาชีพทั่วประเทศจำนวน หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบแปด ตัวอย่างนะครับระหว่างวันที่หนึ่งถึงห้านะครับพฤศจิกายนก็ต้องบอกก่อนนะครับจำนวนแค่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสาม ตัวอย่างเป็นเป็นโพลเฉยๆนะครับทุกสาขาอาชีพไม่รู้ไปตรงไหนก็แล้วแต่นะครับผลจากการสำรวจได้พบว่าถ้าวันนี้นะครับเป็นวันเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยจะชนะการเลือกตั้งด้วยจำนวนนะครับที่นั่งสสนะครับบัญชีรายชื่อหรือจำนวนผู้แทนราษฎรนะครับการเมืองมากที่สุดก็คือยี่สิบห้าที่นั่งและอาจจะได้สูงถึงสามสิบที่นั่งในการตัดสินใจของประชาชนทั้งประเทศรองลงมาก็คือพรรคภูมิใจไทยเนี่ยประมาณยี่สิบเอ็ดที่นั่งและอาจสูงถึงยี่สิบหกที่นั่ง ตามมาด้วยพรรคพลังประชารัฐประมาณสิบหกที่นั่งหรืออาจจะสูงถึงยี่สิบเอ็ดที่นั่งโดยยัง ไม่มีนะครับปัจจัยย้ายพรรคของสสพรรคพลังประชารัฐเพราะนะครับความขัดแย้งหรือแพ้แตกแตกแยกกันเนี่ยก็เดินทางระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกับ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเกิดขึ้นเพิ่มเติมนะครับอันดับที่สี่และอันดับที่ห้าเนี่ยก็สูสีกันนะครับคือระหว่างพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคก้าวไกลโดยพรรคประชาธิปัตย์คาดว่าจะได้ประมาณสักสิบเอ็ดที่นั่งและพรรคก้าวไกลเนี่ยก็จะได้สักประมาณเก้าที่นั่งนะครับโดยพรรคชาติพัฒนานะครับน่าจะได้ประมาณสักสามที่นั่งและพรรคการเมืองอื่นเนี่ยจำนวนประมาณสิบที่นั่ง และก็มีอีกจำนวนหนึ่งนะครับที่นั่งอาจจะเทไปทางพรรคการเมืองพรรคใดพรรคหนึ่งนะครับอีกจำนวนประมาณสักห้าที่นั่งนะครับ ที่น่าสนใจก็คือว่าเมื่อจำแนกนะครับตามภูมิภาคพบว่าพรรคเพื่อไทยนะครับแลนสไลด์ในภาคอีสานเนี่ยร้อยละประมาณ สี่สิบห้าจุดหก รองลงมาก็คือภาคเหนือร้อยละ สามสิบสองจุดเก้า ในกรุงเทพมหานครเนี่ยร้อยละ ยี่สิบ เก้าจุดหก นะครับแล้วก็ในภาคกลางเนี่ยร้อยละ แปดจุดแปด และภาคใต้เนี่ยร้อยละ หกจุดสาม ตามลำดับนะครับขณะที่พรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็ได้ภาคกลางมากที่สูงสุดเนี่ยที่ ยี่สิบหกจุดสอง นะครับภาคใต้อยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบสี่จุดศูนย์ ภาคอีสานร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง และก็กรุงเทพมหานครเนี่ยร้อยละ สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับและภาคเหนือเนี่ยก็คือร้อยละ เจ็ดจุดแปด ตามลำดับนะครับสำหรับพรรคพลังประชารัฐในในเงื่อนไขว่ายังไม่มีการย้ายพรรคของสสนะและยังไม่มีการเกิดการขัดแย้งจนแพแตกต้องแยกทางกันนะระหว่างพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรเนี่ยพบว่าภาคใต้เนี่ยได้ประมาณร้อยละ ยี่สิบหกจุดศูนย์ ภาคกลางร้อยละ ยี่สิบห้าจุดแปด นะครับกรุงเทพมหานครนี่จะอยู่ที่ร้อยละ สิบสามจุดสาม ภาคเหนือนี่อยู่ที่ร้อยละ เจ็ดจุดแปด และภาคอีสานอยู่ที่ร้อยละ ห้าจุดแปด ตามลำดับในขณะที่พรรคประชาธิปัตย์นะครับภาคใต้เนี่ยเขาได้ร้อยละ ยี่สิบสี่จุดสาม ภาคกลางเนี่ยร้อยละ สิบเอ็ดจุดห้า ภาคเหนือร้อยละ สิบเอ็ดจุดสอง นะครับแล้วก็กรุงเทพมหานครเนี่ยร้อยละ เจ็ดจุดสี่ และภาคอีสานร้อยละ สามจุดเจ็ด ตามลำดับนะครับส่วนพรรคก้าวไกลเองเนี่ยกระจายไปได้นะครับภาคเหนือมากที่สุดเนี่ยอยู่ที่ สิบสี่จุดศูนย์ กรุงเทพมหานครอยู่ที่ เก้าจุดหก ภาคอีสานอยู่ที่ แปดจุดเจ็ด นะครับแล้วก็ภาคกลางร้อยละ แปดจุดสอง ส่วนภาคใต้เนี่ยก็คือร้อยละ สี่จุดเก้า ตามลำดับนะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่เขาเรียกว่าซุปเปอร์โพลนะครับก็ได้ทำการสำรวจไว้ก็อย่างที่บอกว่าซุปเปอร์โพลก็เป็นโพลโพลหนึ่งเท่านั้นเองแต่ว่าก็ไม่ได้ลงลึกนะครับมากมายเป็นแค่แนวทางเฉยๆนะครับก็เอามาอัปเดตให้ฟังกันครับแล้วก็มีเรื่องราวอะไรอัปเดตหรือมีแนวทางอะไรเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีข่าวข่าวอะไรเคลื่อนไหวมีข่าวข่าวในโลกออนไลน์จะอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ